Bangkok Gossip Bangkok Gossip กระซิบ
โอ๊ยตายละรู้สึกตื่นเต้นค่ะแฟนคลับนี่มาเต็มไปหมดเลยแฟนคลับใครคะเนี่ย โอ๊ยตายแล้วเสียงดังฟังชัดแฟนคลับของยาย่าค่ะไม่ใช่ของสุภัคยาดาแต่อย่างใดนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้แฟรี่รายการ Bangkok Gossip ก็สิบกระซิบ ก็มาอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า The Emporium แห่งนี้ค่ะวันนี้เขามีการเปิดตัวช็อปแห่งแรกในกรุงเทพของเรา Tiffany & Co ค่ะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ
แม่รีบเดินซะขนาดนี้อยากเห็นความงามเครื่องประดับแล้วล่ะสิ ได้เห็นเครื่องประดับแต่ละชิ้นแล้วก็ดู soft ลงไปทันทีละเมื่อมาปะกับชะนีละโอ้โหชีและฮีเหล่านี้ละที่จัดเต็มตั้งแต่หน้าผมละไปยันบาทาละใครจะงามเลิศในปัตตภีแล้วก็ไปชมกันนะบัดหนาวละสงสัยจะต้องเป็นนางนี้ชัวร์
เจอยาย่าแล้วค่ะคุณย่าเลยต้องขอพูดคุยกับน้องยาย่าซะหน่อยสวัสดีค่ะทำอะไรเอ่ย
วันนี้เรามาเปิดร้านทิฟฟานี่ค่ะ มาสักทีค่ะ ที่เมืองไทยดีใจค่ะว่าทิฟฟานี่เป็นแบรนด์ที่แบบว่าเราใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ นี่ค่ะอย่างที่เห็นเลยค่ะ เป็นทั้งเซตนะคะ เป็น Pink Diamond ค่ะ ซึ่งแบบว่าพิเศษมาก สวยมาก หวานหวาน
เข้ากับเราไหมหวานๆแบบนี้
ก็เข้าอยู่นะคะ โอ้โห สวยขนาดนี้
ต่อให้ไม่มีเครื่องประดับสักชิ้นละคุณน้องก็สวยน่ารักอยู่แล้วละแหม อยากจะให้ตำแหน่งดาวเด่นไปเลยล่ะ แต่ก็คงไม่ได้หรอกเพราะว่ามีนางอื่นรอเข้าคิวชิงอีกเพียบ
สวัสดีค่ะอาจารย์มาร์คค่ะอาจารย์ค่ะตะกร้านี้อาจารย์จะมาช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือยังไงคะ
ก็อยากจะช็อปให้หมดเลยครับ
มีตะกร้าไม่พอนะคะอันนี้มีพัดลมด้วยมีพัดลมด้วย
ตามงานอีเวนต์อ่ะปกติเนี่ยมันจะร้อนขึ้นร้อนขึ้น
จะไม่ให้ร้อนได้ยังไงล่ะครับขนาดออกซิเจนเรายังวิ่งผ่านมีได้เลย
ไม่พอนะคะวันนี้รองเท้าก็เลิศมากนึกว่าเป็นแบบโรลเลอร์เบดโรลเลอร์เบดอันนี้นี่มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากญี่ปุ่นเลยครับของ Comme des Garçons ครับ Comme des Garçons ครับ
ไม่พอนะคะหูฟังก็มีอีก
บอกเลยว่าอันนี้มีแค่ 2 อันในประเทศไทยนะ Chanel Chanel ตะกร้า Chanel มันก็ต้องมีกระเป๋า Chanel ใช่ไหมฮะ ก็ต้องจริงๆเอาเป็น prop เฉยๆ
ต่อไปจะซื้อรถเข็นเลยไหมคะซื้อรถเข็นเลยไหมคะ
ถ้าเผื่อ Chanel ออกรถเข็นมามาร์คทาวินเป็นคนเจ้าแรกครับ
โอ้ยโอ้ยแล้วไม่อยากจะนึกภาพเลยละมาร์คทาวินละเข็นรถเข็นเข้างานละโอ้ my god แต่กระผมละขอหิ้วชะนีไปพรางก่อนก็แล้วกัน
Gossip กระซิบ
มาแล้วค่ะวันนี้ดิฉันจะเป็นจุดอ่อนของที่นี่หรือเปล่ากลัวจะโดนกำจัดค่ะ
ไม่ต้องหรอกค่ะวันนี้พี่มาดี
แต่มาแบบมีมุกมาเพียบเลยขอสักเม็ดได้ไหมคะ
โอ้โห หนูขา โอ้โห หนูขา หนูยังต้องการอะไรมุกจากพี่คะ รายการของคุณนี่ก็เต็มไปด้วยมุกเด็ดๆทุกวันอยู่แล้ว
โอ้ยเจ็บจี๊ดนะเจ็บจี๊ดนะเพ่นดีกว่าละประเดี๋ยวจะกลายเป็นจุดอ่ น
มาค่ะ มาค่ะ อุ้ยตายละ เจอคู่นี้แล้วมันต้องสะดุดทุกทีเลยค่ะ ประธานโทษค่ะ มีคนถามมาว่านี่ขนอะไรคะ ขนอะไรคะ
เขาบอกว่าเป็นขนนกกระจอกเทศค่ะ
จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ เมื่อวานเพิ่งไปเอามาจากเล้าไก่
มีขนไก่และยังมีหมีอีก
หมีอีก มันสัตว์ทั้งตัวเลยไหมคะเนี่ยรองเท้าก็จะเป็นนกยูงนิดหน่อย
รองเท้าเลิศมากเลยพี่นุชยอมเหรอคะพี่นุช
ดิฉันรับไม่ได้ตระกูลสัตว์เนี่ยแหละค่ะมันมีทั้งหมีทั้งนกทั้งไก่ดำเนี่ย
โถโถแล้วอย่าเพิ่งอิจฉาคุณน้องเมียนเขาเลยครับแล้วถ้าให้เฮียใส่แบบนี้บ้างล่ะเอาป่ะ ดูอย่างพี่แหนนางนี้สิครับราชียังงัดกระโปรงรุ่นพระเจ้าเหามาใส่เดินนะเชิดเชิญเล่นเลย
มีเหตุผล
มีเหตุผลด้วยเหรอคะ
กระโปรงตัวนี้ไปได้ที่ฮ่องกงเมื่อ 12 ปีที่แล้ว เชื่อไหมว่าผ้าเนี่ยความยาวนะเท่ากับกรุงเทพไปถึงสุพรรณบุรีไปฝรั่งเศสเที่ยวนี้ ไปได้เสื้อตัวนี้มา 12 ปีแห่งการรอคอย วันนี้โชคดีมากที่มาเจอแล้วจะไม่ได้เห็นอีกเลย
โอ้โห
วันนี้นะเดินมานะไม่มีใครทักเลย
บอกด้วยนะยายแหนนะจ๊ะ มีอยู่สองอย่างเธอน่ะ
นี่
คือขาแอนนมไม่ได้หยาบคายนะฮะ
ไอ้ยะผู้หญิงอะไรจะสวยเลยค่าแบบนี้ล่ะแต่ก็คงสู้สาวยาย่าล่ะค่ะไม่ได้หรอกมั้งเพราะนางเนี้ยชีน่ารักสวยเป๊ะดังเจ้าหญิงนะสวย perfect สักขนาดนี้ละเอาไปเลยเถอะครับดาวเด่น
Gossip กระซิบวงมายา Bangkok Gossip วงมายา Bangkok Gossip กระซิบ วงมายา Bangkok Gossip วงมายา Bangkok Gossip กระซิบ
เดี๋ยวเนี่ยดาราหน้าใหม่ๆอะไรเยอะมากละเลยนึกแล้วนึกอีกว่าดาราหน้าเก่ารุ่นเก่าเนี้ยเขาเข้าวงการบันเทิงกันมาได้อย่างไรล่ะถ้านึกไม่ออกแล้วก็มาฟังกันเลยเราว่ารุ่นเดิมละเขาจำกันได้ไหม
ถ้าละครก็เรื่องสะใภ้สลัมก็ ถ้าถ่ายหนังสือเหรอไม่ค่ะมาจากถ่ายละครก่อนนั้นเป็นเหมือนตัวประกอบในเรื่องเป็นนางเอกตอนเด็กๆแต่ทีนี้เขาเริ่มชวนมาเล่นนิดๆหน่อยๆช่วงปิดเทอมอะไรเงี้ยค่ะก็ลองเล่นพอลองเล่นก็ติดใจ
แสดงว่าความสวยของวัยสาวและฉายแววมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยละใช่ไหมจ๊ะพี่หมิว มาฟังรุ่นใหญ่คนนี้กันบ้างรับรองว่าใหญ่จริงๆ
เข้าวงการครั้งแรกเลยก็คือถ่ายโฆษณา คือเราดันตัวเองเข้าไปเป็นนักเรียนการแสดงของช่อง 3 ก็ได้มีโอกาสพบปะผู้คนเยอะแยะมากมายก็เลยค่อยๆดึงกันไปดึงกันไปแล้วก็ถ่ายโฆษณาก่อนชิ้นแรกแล้วก็ได้เล่นละครเกือบ20 กว่าปีแล้วนะ
อย่างนี้เนี่ยน่าชื่นชมเป็นที่สุดเข้ามาได้ด้วยความสามารถของตัวเองและขอปรบมือให้รัวๆเลยจ้า และมาถึงสาวสวยคนสุดท้ายและที่เรียกได้ว่าสวยสง่าหน้าปังไม่เปลี่ยนแปลงคนนี้
งานแรกของลิต้าเลยนะคะ เป็นความบังเอิญมาก ๆ ค่ะลิต้าได้ถ่ายโฆษณาซีบรีดค่ะ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับมีเพลงด้วยค่ะ สนธยาหายไปไหน แล้วก็มีโฆษณาตัวอื่น ๆ มาเรื่อย ๆ เลยค่ะ ก็จะได้เล่นละครเรื่องแรก เราก็อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยตั้งแต่อายุ 13 ค่ะ
ที่ว่านะไม่น่าจะบังเอิญหรอกก็น้องออกจะสวยเป๊ะซะขนาดเนี้ย ใครๆเขาก็ชอบละจริงไหมคุณผู้ชม
Oh my God Bangkok Gossip Oh my God Bangkok Gossip กระซิบ